ยานสำรวจทางไกล Voyager 1 ของ NASA ครับ คุณลุงยาน Voyager กำลังเข้าใกล้หมุดหมายสำคัญครั้งใหม่ครับ ในช่วงปลายปี 2026 โดยยานนะครับจะกลายเป็นวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นลำแรกที่อยู่ไกลจากโลกมากจนสัญญาณวิทยุต้องใช้เวลาเดินทางถึง 24 ชั่วโมงเต็ม หรือ 1 วันแสงครับ กว่าจะส่งข้อมูลไปถึง ตัวอย่างที่เคยเห็นชัดเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคลงจอดบนดวงจันทร์ของอพอลโลครับเมื่อกว่า 50 ปีก่อน หากย้อนชมภาพนักบินอวกาศคุยกับศูนย์ควบคุมภารกิจนะครับ จะพบว่ามี delay ราว 2.6 วินาที เนื่องจากสัญญาณวิทยุจะต้องใช้เวลา 1.3 วินาที ต่อทิศทางในการเดินทางระหว่างโลกกับดวงจันทร์ ระยะราว 363,000 กิโลเมตร และสำหรับระยะทางนะครับ ยิ่งไกลมันก็ยิ่ง delay ยิ่งขึ้น เช่น ไปดาวอังคารนะครับ ใช้เวลาสูงสุด 4 นาที ไปดาวพฤหัสบดีใช้เวลาสูงสุด 52 นาที และหากไปดาวพลูโตนะครับ ใช้เวลาสูงสุด 6.8 ชั่วโมง สิ่งนี้นะครับทำให้ภารกิจอวกาศทางไกลจำเป็นต้องใช้ยานอัตโนมัติ เพราะถ้าหากต้องรอคำสั่งจากโลกในทุกขั้นตอน ยานสำรวจหลายลำบนดาวอังคาร อาจจะตกหน้าผาไปก่อนจะได้รับคำสั่งแก้ไขนะครับ ทั้งนี้นะครับยาน Voyager 1 ที่ถูกปล่อยไปเมื่อปี 1977 เพื่อบินผ่านดวงดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์ก่อนเข้าสู่อวกาศระหว่างดาวแบบวันเวย์ปัจจุบันนะครับแม้จะอายุเกือบครึ่งศตวรรษแล้ว และกำลังเคลื่อนผ่านพื้นที่อวกาศสุดขั้วที่หนาวจัด และเต็มไปด้วยรังสี ณขอบระบบสุริยะ และยานยังคงทำงานได้ และ NASA ยังพยายามรักษาการทำงานต่อไป จนกว่าแหล่งพลังงานนิวเคลียร์จะหมดลงภายในปีหน้า โดยล่าสุดนะครับ NASA ระบุว่า ณเวลานี้นะครับยานอยู่ห่างจากโลกประมาณ 25.3 พันล้านกิโลเมตร โดยสัญญาณจากโลกใช้เวลาเดินทาง 23 ชั่วโมง 32 นาที 35 วินาทีแบบขาเดียว และคาดว่าในวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2026 ยานจะอยู่ไกลถึง 25.9 พันล้านกิโลเมตร ทำให้สัญญาณต้องใช้เวลาครบ 24 ชั่วโมง จนกว่าจะไปถึง และด้านยาน Voyager 2 นะครับยังอยู่ใกล้กว่าเล็กน้อยนะครับ ก็คือระยะราว 19.5 ชั่วโมงแสง แม้จะอยู่ไกลมหาศาลนะครับ แต่ทั้งสองยานยังคงสื่อสารกับศูนย์ควบคุมภารกิจได้ ผ่านเครือข่ายติดตามอวกาศทางไกล หรือ Deep Space Network ของ NASA อย่างไรก็ตามนะครับ ตั้งแต่ปลายปีหน้าเป็นต้นไปคำสั่งที่ส่งไปยังยาน Voyager 1 จะต้องใช้เวลาถึง 2 วันเต็ม กว่าจะได้รับการตอบกลับทำให้ควบคุม และดูแลยานต้องอาศัยความอดทน และการวางแผนสุดละเอียดสำหรับทีมวิศวกร คิดยังไงกับเรื่องนี้กันบ้างครับ มาลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ